สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงขณะนี้ เรามาอยู่ที่วัดทับทันโคกสวายแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ กับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะกับดอกไม้สวยๆ ยามเช้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่วัดทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชม เพราะว่ากลัวท่านผู้ชมทางบ้านเนาะ จะลืมแอดมินไปซะก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็มาทำข่าว ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเหมือนเช่นเคยเนาะ ตอนนี้แอดมินก็ พักฟื้นอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ ก็หลังจากที่ เจออุบัติเหตุตั้งแต่วันที่ 4 เดือนมกราคมนะท่านผู้ชม วันนี้แอดมินก็กำลังพักรักษาตัวเองอยู่นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะอาจจะ ยังไปไกลๆไม่ได้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็ รอติดตามคลิปต่างๆจากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า เราจะขอ ตัวเลขดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยเช่นกันนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับในคลิปนี้เนาะเราก็มาที่วัด ทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชมเนาะเราอยู่กับ แม่ชบานะท่านผู้ชมเนาะ ที่วัดทับทันโคกสวายนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็ไม่ได้มานานแล้วล่ะ เพราะว่า มัวแต่รักษาตัวเองอยู่นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็เกิดอุบัติเหตุก็สลบไป1 วัน 1 คืนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาขอตัวเลขนะท่านผู้ชม ที่วัดทับทันโคกสวายนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเรามาขอตัวเลขนะท่านผู้ชมกับแม่ตะเคียนทองแม่ชบานั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือสถานที่ภายในวัดนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนที่ท่านผู้ชมมองเห็นสีแดงๆหลังคาสีแดงนั่นนะท่านผู้ชมก็เขาเพิ่งทำเสร็จใหม่นะท่านผู้ชมเนาะ เพราะตรงนี้ก็จะบรรจุอัฐินะท่านผู้ชมเจ้าอาวาสองค์เดิมนะท่านผู้ชมเนาะ ที่ท่านมรณภาพไปนั่นเองนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเนาะที่บรรจุอัฐิของท่านนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองชบากันดีกว่านะท่านผู้ชม ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้ก็คือต้นตะเคียนนะท่านผู้ชมเนาะที่หลวงตาองค์เก่าเนาะท่านปลูกไปเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้โตกันนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาขอตัวเลขกับท่านเช่นเดิมนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรามาขอตัวเลขกับแม่ชบากันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับในวันนี้นั่นเองนะท่านผู้ชมนะขออนุญาตรูปแม่ชบานะ สาธุแม่ชบาวันนี้ลูกก็มาขอโชคขอลาภกับแม่เหมือนเดิมเนาะ ก็ดลบันดาลเนาะ ให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนนะแม่เนาะ ขอ3ตัวตรงๆนะครับเนาะ เลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวตรงๆนะแม่นะ ในงวดประจำวันที่1เดือนเมษายน2565นั่นเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูตัวเลขที่ว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะกับแม่ชบานะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอลุ้นกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ให้แม่ชบาท่านเขียนให้ก่อนนะท่านผู้ชม ใจเย็นๆเนาะ ว่าวันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวอะไรกับแม่ชบานะท่านผู้ชมเนาะ ใครมองเห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชม หรือใครมองเห็นแตกต่างกับแอดมินนะท่านผู้ชมนะก็สามารถ คอมเมนต์ด้านล่างมาให้ได้ดูกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้เราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรกับแม่ชบานะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยๆส่องกันนะท่านผู้ชมเนาะ ไหนๆก็มาถึงแล้วก็ใจเย็นๆนะท่านผู้ชม ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุมานะท่านผู้ชมนะเห็นรถขี่เร็วๆแล้วก็ ใจคอไม่ดีนะท่านผู้ชม แอดมินเองเนาะ ก็เสียวๆนะท่านผู้ชมเนาะ มองเห็นเลข5นะท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเลข5เนาะ มองเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม5 8มันเลข6นะท่านผู้ชมเนาะ586นะท่านผู้ชม น่าจะใช่นะถ้าแอดมินตาไม่ฝาดนะท่านผู้ชมนะ586นะท่านผู้ชม3ตัวตรงๆจากทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมนะอย่าลืมตัดตัวเลขซื้อด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ586นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ